สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ โดนลบเยอะมากอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราหลังแพ้ให้กับทีมชาติโครเอเชียในศึก VNL 2023 อึ้งกันทั้งสนามนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้โครเอเชีย VNL 2023 ถึง 3-0 เซต โดยคะแนนอันดับโลกล่าสุดโดนลบหายไปเยอะมาก วันที่ 19 มิถุนายนนะครับ รายงานผลส่งท้ายสัปดาห์ที่ 2 ของศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราฟอร์มสะดุดแพ้กับทีมชาติโครเอเชียไปอย่างน่าเสียดาย 3-0 เซต โดยจบเกมเนชั่นลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มสนามบราซิลแบบแพ้รวดนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้โครเอเชียโดนลบกี่คะแนน ก่อนแข่งทีมชาติไทยของเราอยู่อันดับที่ 15 ของโลกโครเอเชียอันดับที่ 26 ของโลก ด้วยผลพวงจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ ทำให้คะแนนทีมของเราโดนลบเยอะมากนะครับซึ่งก็น้อยกว่าครั้งนี้ทำให้ทีมชาติไทยซึ่งมี 207.43 คะแนนถูกลบไปเยอะมากประมาณ 14 คะแนนเลยทีเดียวโดยเหลือเพียงแค่ 193.43 คะแนนโดยอยู่อันดับที่ 15 เท่าเดิมของโลกแต่ถูกบัลแกเรียอันดับที่ 16 ของโลกจี้มาห่างเพียงไม่กี่แต้มแล้วขณะที่ทีมชาติโครเอเชียชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นัดที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์ได้บวกเพิ่มไปเป็น 14 คะแนนจาก 133.86 คะแนนไปเป็น 147.86 คะแนนนะครับโดยอันดับโลกพุ่งแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 24 ของโลกแล้ว ขณะที่อันดับตารางคะแนนทัวร์นาเมนต์จบแมตช์หลังสนามที่ 2 ทีมชาติไทยทำงานไม่น่าประทับใจนักนะฮะหลังแพ้รวด 4 นัดเลยโดยสถิติชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 แต้มตกลงมาอยู่อันดับที่ 13 ลุ้นเข้ารอบสุดท้ายยากมากขึ้นแล้วนะฮะโอ้โห โค้ชด่วนรับสภาพชี้ 2 สาเหตุที่ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายแพ้โครเอเชียในศึกเนชั่นลีกโค้ชด่วนนะครับดนัยศรีวัชรเมธากุลกุนซือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดเผยเปิดใจนะครับหลังแพ้โครเอเชียในศึกเนชั่นลีก 2023 นัดล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะครับโดยทีมชาติไทยของเราแพ้กับทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซต 17-25 21-25 และ 20-25 ทำให้สาวไทยแพ้ไป 4 นัดติดต่อกันแล้วในสัปดาห์ที่ 2 ที่บราซิลนะครับหลังจากทุกเกมโค้ชด่วนยอมรับในความแข็งแกร่งของทีมชาติโครเอเชียแต่ทีมสาวไทยก็เล่นผิดพลาดกันเยอะมากเลยทีเดียวโดยไม่สามารถรักษามาตรฐานในการเล่น มันก็เป็นเกมที่ต้องชมเชยโครเอเชียในการเล่นด้วยต้องยอมรับว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีมากรวมถึงเราก็มีข้อผิดพลาดในการเล่นเยอะมากก็เลยทำให้ผิดพลาดไปในวันนี้ครับภาพรวมยังไม่ดีเท่าที่ควรเราต้องยอมรับในเรื่องของการเล่นของเราเนี่ยผมว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของการเล่นอีกด้วยก็เป็นสิ่งสำคัญมากบางจังหวะเล่นดีก็ดีใจหายคือเราไม่สามารถรักษามาตรฐานในการเล่นได้เราต้องพยายามในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้นะฮะ ภายหลังจากที่ทีมดาวตบลูกยางสาวไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซตนะครับปิดฉากสัปดาห์ที่ 2 ของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2013 โดยการประชันกับคู่แข่ง 4 แมตช์รวดก่อนจะมีคิวกลับมาเล่นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากในสัปดาห์หน้านะครับหลังจบเกมนะครับน้องเพียวอัจฉรพรคงยศนักกีฬาตัวเก่งทีมชาติไทยก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเกมในวันนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้แต่ชมโครเอเชียเล่นกันได้ดีมากมีอิสระสนุกสนานแต่ความเครียดกลับมาอยู่ที่ไทยของเราเองแทนที่ พร้อมนะครับส่งข้อความถึงแฟนๆอย่าเพิ่งหมดหวังในตัวของพวกเราอยากให้สู้ไปด้วยกันต่อ วันนี้เป็นเกมที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดกันเอาไว้พวกเขาเล่นกันได้อย่างค่อนข้างมีอิสระสบายๆแต่ดูสนุกสนานดีแต่ความเครียดมันดันมาตกอยู่กับพวกเรามากกว่าอัชราพรกล่าว อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังในตัวของพวกเราเราสู้กันมาขนาดนี้แล้วอยากให้ทุกคนมองพวกเราเหมือนกับครั้งแรกที่มองพวกเราไม่อยากให้ทุกคนมาคาดหวังหรือมากดดันตัวพวกเรา ขอให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราเพราะมันเป็นสิ่งสำคัญมากพวกเราตั้งใจกันมากเราตั้งใจในทุกการแข่งขันจริงๆมันอาจจะไม่ได้ดังใจของเราทุกแมตช์แมตช์นั้นดีแมตช์นั้นไม่ดีเราอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและสู้ไปกับเราค่อยๆดูเราเติบโตก้าวผ่านอุปสรรคที่เราเจอไปด้วยกันอันนั้นน่าจะเป็นความสุขระหว่างทางที่ดีมากๆนักตบลูกยางสาวไทยในวัย 28 ปีกล่าวทิ้งท้ายนะครับ โดยสำหรับทีมดาวตบลูกยางสาวไทยนะครับจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยมีโปรแกรมลงสนามสัปดาห์สุดท้ายของรอบแรกที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเดิมสนามเกมแรกพบกับทีมชาติฮอลแลนด์ในวันที่ 27 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย 20:15 น.นะครับ ก็ให้กำลังใจกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม สู้ๆนะคนสวยกำลังใจเพียบ ศิริมามานกิจนะครับมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดใจเรื่องความกดดัน ซึ่งหลังจากที่แพ้กับทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซต ล่าสุดศิริมามานกิจนะครับมือเซตทีมชาติไทยออกมาเปิดใจหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลงานในเกมที่แพ้กับเซอร์เบีย ถามว่ากดดันไหมถ้าตอบว่าไม่กดดันมันน่าจะไม่ใช่นะ ก็กดดันค่ะแต่คือเราต้องการเรียนรู้ว่าจะผ่านมันไปให้ได้ยังไงกันแน่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะเพื่อนๆให้กำลังใจกันเยอะมากๆบอกพี่เซตมาเลยนะพี่เซตมาเลยพยายามรับไม่ให้มันชิดตะข่ายเพราะเราเล่นกันใกล้ตะข่ายไม่ดีบอกเดี๋ยวพี่หนูช่วยรับเดี๋ยวหนูช่วยต่อบอลมันสร้างความมั่นใจให้กับเรามากมายค่ะแมตช์สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นต่อไหมแต่ก็คือถ้าได้ลงเล่นจะพยายามเต็มที่ค่ะผลแพ้ชนะก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่จะพยายามต่อไปและสู้ต่อไปเต็มที่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสิริมาน้ำตาคลอนะครับหลังถูกวิจารณ์ ร่ายยาวครับหลังถูกถามเรื่องความกดดันโดยโค้ชด่วนติวเข้มสิริมากับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ต้องลงแทนทางฝั่งของชมพู่พรพันธ์เกิดปากนะครับมือเซตเนื่องจากมีการบาดเจ็บแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ผลงานไม่ค่อยดีนักนะฮะ หนึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยขึ้นท็อปสูงสุดเวทีโลกเกมดวลทีมชาติโครเอเชีย ควันหลงหลังจากจบเกมการแข่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2-3 นัดที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 ที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพลิกพ่ายกับทีมชาติโครเอเชียไป 3-0 เซตอันดับโลก 26 ของโลกนะครับสำหรับโครเอเชียปรากฏว่าบุ๋มบิ๋มเจ้าเจออนบกศรีนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงสาวสวยทีมชาติไทยของเราขึ้นอันดับที่ 1 ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดถึง 19 คะแนน ร่วมกับเอนเรสมหาเยวิชมือตบสาวทีมชาติโครเอเชียรองลงมาเป็นมาติน่าซาบาดานส์และอัชรพรคงยศที่ทำไป 14 คะแนนเท่ากัน โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นที่ประเทศไทยของเรานะครับเป็นเจ้าภาพที่สนามที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มเวทีโลก นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ